เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Attack on Titan 2 นั่นเองนะครับ และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูตัวละครที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้นะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ย ในเกมเนี้ยมีไททันกี่ตัวด้วยกันนะครับ ที่พวกมนุษย์เนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้นั่นเอง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไททันพวกไททันวิปริตไททันตัวอื่นเนี่ยที่มันแบบว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมว่านั่นก็คือมนุษย์นะครับ เพราะว่าซีซั่นสามเขาก็ได้บอกอยู่นะครับว่าแบบเออฉีดยาเข้าไปแล้วให้กลายเป็นไททันอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าไททันทุกตัวก็คือมนุษย์นั่นแหละผมว่านะ แต่ว่าอันนี้คือคือไททันที่มีสติปัญญาและก็มีความสามารถต่างๆนะครับ พวกไททันพวกนี้ที่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูในวันนี้นั่นเองนะครับผม ก่อนที่เข้ารับชมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเลยกันนะครับ จะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าไททันในเกมนี้มีกี่ตัวด้วยกันนะครับ ตัวละครแรกของเราที่เปลี่ยนร่างเป็นไททันได้นั่นคือเอเลนเจเกอร์นั่นเองนะครับ หรือว่าตัวเอกของเรานั่นเองนะครับ สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้นั่นเอง ซึ่งไททันของเอเลนเนี่ยน่าจะชื่อว่าไททันจู่โจมนะครับ ความสามารถก็นะ ความต่อสู้ก็ผมว่าก็กลางๆนะ ก็ไม่ได้เก่งเท่าเอนนี่ด้วย แต่เอ้ยแต่ก็ชนะเอนนี่ได้นะเอออันนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถอย่างคือแข็งแข็งตัวได้เป็นน้ำแข็งได้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามาจากความสามารถของเขาหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เอเลนกัดขวดแก้วไป เห็นว่ามันเขียนว่าเกราะใช่ไหม แล้วก็สามารถใช้ร่างกายให้เป็นน้ำแข็งได้ และหลังจากนั้นนะครับ เอเลนก็สามารถที่จะเปลี่ยนร่างตัวเองให้เป็นน้ำแข็งได้เลย นั่นแหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พลังของเอเลน เอเลนสามารถที่จะบังคับไททันตัวอื่นนะครับ ที่ไม่ได้มีสติปัญญาอะไร สามารถให้ทำตามคำสั่งของตัวเขาเองได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ก็พระเอกเลยฮะ พระเอกจริงๆนะครับ ไม่งั้นพระเอกไม่ เอ่อ ถ้ามีพลังแบบนี้ไม่ได้ ก็คงเป็นพระเอกไม่ได้นะครับ อันนี้ มาแปลงร่างอีกรอบ มาเลย โอ้ย โอ้ เอเลนออกมา เอออย่าทำเพื่อน อย่าทำเพื่อน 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 โอ้ยเอเลน ทำอะไรอะเมื่อกี้ โอ้โห เอเลนเล่นโยคะ นี่คือความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเอเลนนะครับผมที่จะสามารถ เอ่อเล่นโยคะได้นะครับ แหกขา หนึ่งร้อยหกสิบองศาได้ และความสามารถของเอเลนในเกมนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะนี่ตัวติดไฟในการ์ตูนก็รู้สึกว่าจะมีด้วย แต่ในเกมนี้ก็คือท่าไม้ตายนั่นเองนะครับ เวลาติดไฟแล้วเราสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายได้นั่นเองนะครับ ก็คือมาลองกับไอตัวเปียกนี่เลย หมัดพิฆาต หมัดพิฆาตต่อยทีนี่โคตรแรงนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้คือท่าไม้ตายของเอเลนนั่นเอง และความสามารถของเอเลนทั้งหมดก็คือประมาณนี้แหละครับ
他の匂いに気を取られていた。
จริงๆแล้วในการ์ตูนเนี่ยก็ เขาก็ได้บอกไปแล้วนะว่าทำอะไรได้บ้างอะนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันคงสามารถทำได้มากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูซีซั่นซีที่สี่ต่อเลยนะครับว่าจะมีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นต่อบ้างไปดูไททันตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมตัวละครต่อไปที่สามารถเปลี่ยนร่างได้เป็นไททันได้นี่คืออาร์มินอาเลิร์นั่นเองนะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นคอลอสซอลไททันได้นั่นก็คือเบอร์โทนั่นเองนะครับเบอร์โทหรือเบอร์ทรูธนี่แหละที่เขาเรียกกันเห็นเขียนซับไม่เหมือนกันสักภาคนะครับทั้งสองคนนี้ก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้นั่นเองนะครับอาร์มินนี่ได้รับพลังมาจากเบอร์โทนั่นแหละครับที่ได้รับพลังมาจาก เบอร์โทก็คือไททันหกสิบเมตรนั่นเองนะครับก็สามารถเปลี่ยนร่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาร์มินจะเปลี่ยนร่างเอาไปทับใครได้บ้างความสามารถของ ไททันหกสิบเมตรในเกมนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับแค่ออกมาโดดทับศัตรูก็แค่นั้นเองครับอย่างเช่นในตัวนี้ อืมเปลี่ยนร่างหน่อย โดดมาแล้วเหยียบเลยเหยียบเลยอุ้ยแต่ว่ารู้สึกจะแห้งๆ เอ้ย โอ้ยรู้สึกจะแห้งๆครับ รู้สึกว่าจะไม่เหมือนกับเออเบอร์โทนะครับเดี๋ยวค่อยหยิบเบอร์โทมาให้ดูแล้วกันนะครับขออีกสักรอบสิ นะครับนี่ไงเจอแล้วไอ้ตัวนี้มา รู้สึกว่าจะตัวแห้งนะฮะ ตัวไม่หนาเหมือนเบอร์โทหรือหรือว่าแขนมันแห้งแบบนี้อยู่แล้ววะท่านผู้ชม หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้นะแต่ต้นไม้มันบังไปหมดเลยวะ นี่มีหน้ามีตาด้วยเรียบร้อยทีเดียวหายเลยจบเลยครับ
新年の勝利につながった。
รวดเร็วจัด รวดเร็วมากเลยเรียบร้อยอ่ะแล้วตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนเป็นไททันหกสิบเมตรได้อีกตัวนะครับก่อนที่จะเอาพลังนี้ไปให้อาร์มินนั่นเอง มาลองดูกันนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็วงั้นนะเดี๋ยวต้องรอรวมๆก่อนเราจะได้ใช้ทีเดียวกระโดดทับทีเดียวเลยนะครับความสามารถของไททันมือถือมารู้สึกว่าจะสามารถปล่อยไอร้อนนะครับได้รอบตัวเลยนะครับอืมก็เป็นไอร้อนที่อันตรายอยู่พอสมควรนะ จะเข้าไปจัดการไม่ได้เลยนะครับมาพร้อม ได้เวลาแล้วไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าต้องดูฉากนะครับ
巨人の歌になんて
เหยียบ ก็เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเหมือนกันครับ
なってたまるもんか。
ผมคิดไปเองว่าเนี่ยแต่ฉากนี้ไม่เหมือนกันนะครับฉากนี้ เบอร์โทรลงไปนอนนะครับเอ้ยมันยังลุกขึ้นมาได้อีกเหรอ
戦況はどう考えても不利だ。
โอ้โหแน่นมากโอเคงั้นผมเพิ่มไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวิ่งมาหนูหนู อืม ก่อนหนีก่อนโอ้ตรงนู้นเยอะมากตรงนู้นอะไรกันเนี่ย ปาร์ตี้อะไรกันเหรอ หนูหนูมานี่เร็ว มานี่เร็วโอ้ฟันตรงนี้ไม่ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวฟันสักตัวก่อนแล้วกันมันจะได้ตามมาโอ้ยมาแล้ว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 หนูหนูมาแล้ว
エレンの演説を聞いてからかな。
หนูหนู
私も何かしなきゃって思ったんだ。
หนูหนูอยู่กันเต็มเลยตรงนี้แล้วกันตรงนี้ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอาเยอะๆนะครับต้องเยอะๆต้องเยอะๆตรงนี้แล้วกันครับ เปลี่ยนร่าง เป็นไททัน
人類最後のことなら家族と過ごしたいんだ。
เหยียบโอ้โห โดนทีนี่หายกันป่าราบ หายหมด มีบางตัวเท่านั้นที่รอดงั้นเราก็เก็บให้หมดเลยแล้วกัน เรียบร้อย นี่แน่ จบนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับไททันมหึมานะครับหรือว่าไททันหกสิบเมตรนั่นเอง โคตรสูงโคตรใหญ่ไม่รู้จะสูงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ตอนนี้พลังก็มาอยู่ที่อามินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนี่ไงอามินอยู่นี่นั่นไง อามินเอาพลังไป
連れて行ってくれ。
ขอบมากและไททันตัวต่อไปนะครับนั่นคือไรเนอร์นั่นเองเป็นไททันเกาะนั่นเองนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะอันนี้นะครับมีเกาะรอบตัวนั่นเองนะครับ
おに
คือเท่ผมว่าเท่มากเลยสำหรับไททันตัวนี้แต่ว่าเป็นรองเอเลนนะเอเลนเป็นพระเอกเท่กว่านะครับ <laughs> มาลองดู อ๋อ มาแล้ว คือตัวจะ
巨人の餌になんて
ตัวจะมีกล้ามเยอะมากนะครับแล้วก็มีกล้ามเกือบทั้งตัวเลยนะครับ
なってたまるもんか。
จะมีส่วนแค่บางส่วนเท่านั้นที่ไม่มีกล้ามนะฮะ
エレンの演説を聞いてからかな。
อืม ไม้ตายมาดูท่าไม้ตายต่อเลยแล้วกัน
私も何かしなきゃって思ったんだ。
ถ้าเอาไหล่ชนถ้าเอาไหล่ชน ทุบทุบทุบเหยียบเหยียบโอ้ยโจมตีเร็ว
戦闘はどう考えても不利だ。
โจมตีเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหตรงนั้นมากองอะไรกันเยอะแยะ
人類最後の時には
มากองอะไรกันเยอะแยะฮะ
家族と過ごしたいんだ。
หลบดิไอ้ไอ้เปียกโอ้ยมาเกาะแข้งเกาะขาจะใช้ท่าไม้ตาย จะควิดควิดเลยหาห้าตัวหายหมด
死んでも足は引っ張らない。
ต่อยโอ้ยเรียบร้อย
役に立ってみせる。
มาช่วยอีกแล้ว แต่มาพร้อมกับไททันเกาะ โคตรเท่ เท่ดีนะผมว่า
お荷物なんか死んでもごめんだ。
ต่อย
お、俺たちは
ต่อย
食われるために戦ってるんじゃないぞ。
อัด อัด อัดโดดเหยียบเหยียบเลย โอ้โคตรเอา โคตรโหด โหดอะไรโหดอะไรเบอร์นั้น มาไอ้สามตัวนี้ไอ้สามตัวนี้ต้องเจอควิด
海を見に行くんだ。
ควิด ควิดใครวะเนี่ยควิดก็ไม่โดนเลยเด้อ ต่อยดีกว่า ต่อยมันกว่า โอ้ย มันล้มใส่เท้าอีกเออเรียบร้อย ประมาณนี้ครับสำหรับไททันเกราะหรือว่าคนที่เปลี่ยนร่างได้นั่นคือ ไรเนอร์นั่นเองนะครับผมและตัวละครต่อไปที่เปลี่ยนร่างได้นะครับนั่นก็คือแอนนี่นั่นเองนะครับหรือว่าไททันหญิงนั่นเองโอ้ย โอ้โหเดี๋ยว กำลังอธิบายท่านผู้ชมอยู่ไททันแอนนี่มีความสามารถที่มากมายนะครับการต่อสู้นี่แบบว่าเก่งโคตรเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกำลังอธิบายท่านผู้ชมอยู่ไอ้พวกนี้นี่ ใช้ยาก่อนแล้วกันนะครับโอเค นั่นแหละครับแล้วก็ความสามารถอย่างหนึ่งคือสามารถเรียกไททันตัวอื่นได้ด้วย
巨人の餌になんてなってたまるもんか。
มีฉากหนึ่งที่แบบว่าเรียกไททันให้มากินตัวเองเนี่ยนะครับก็มีฉากนั้นแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความสามารถคือสามารถที่จะเปลี่ยนร่างกายแขนขาหรือนิ้วของตัวเองเนี่ยให้เป็นผลึกแข็งได้นะครับหรือว่าคริสตัลก็ไม่รู้นะอันนั้นน่ะไม่รู้ว่าเป็นน้ำแข็งหรืออะไรนะครับเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนร่างเป็นไททัน หญิงกันดูเลยเอ้าเดี๋ยวก่อนต้องอย่างนี้เปลี่ยนตรงพื้นก็ได้ สำหรับไททันมือถือมาเมื่อกี้ไม่มีท่าไม้ตายนะครับมีแค่ท่าเดียวออกไปเล่นไม่ได้ด้วยโอ้โหไอ้เจ้าเปียก
エレンの演説を聞いてからかな。
ไอ้เจ้าเปียกไอ้เจ้าเปียกไอ้พวกเปียกไอ้พวกเปียก
私も何かしなきゃって思ったんだ。
อ่าดูท่าไม้ตายกันครับสำหรับไททันหญิง มวยไทย จะเรียกว่าเป็นมวยไทยก็ได้นะ เพราะมันเหมือนมวยไทยมากเลยน่าจะใช่มวยไทยเลยนะครับเอนนี่
戦況はどう考えても不利だ。
มาเพราะว่าใช้ขาเป็นหลักด้วยนะครับ
人類最後の時には
เตะเอเลนทีเดียวหัวหลุดเลย
家族と過ごしたいんだ。
อืม โอ้ยรู้สึกว่าเตะทีก็ เหมือนหุ้มฮาคิเกาะเหมือนกันเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> เตะทีก็หุ้มฮาคิเกาะทีนึงเนี่ย ไล่เตะเรียงตัวเลยแล้วกันมา
仕方ないね。
ไอ้พวกเปียกเยอะ ไอ้พวกเปียกมันเยอะไอ้พวกเปียกมันเยอะไอ้พวกเปียกไอ้เปียกไอ้เปียกไอ้เปียก อืมสามตัว ไอ้ตัวหลังค่อยเก็บเอาตัวนี้ก่อนเร็วๆวิ่งเร็ว อืมเอ้าไม่โดน
仲間が目の前で食われるのを見て、
เออเออตรงนู้นตรงนู้น ไปช่วยลุงก่อน
俺じゃなくてよかったって思ったんだ。
ลุงโดนลุมไอ้เปียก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 เปียก ไอ้เปียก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  โอ้ยโหโดดก็สูงอ้าวเรียบร้อยพลังในท่านหมด กำลังจะใช้ท่าไม้ตายเลย
いや。
อะไรครับท่าไม้ตายก็คือท่าเตะคอเอเลนนี่แหละผมว่า เตะทีคอขาดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับไททันเอนนี่นั่นเองอ๋ออย่าจับอ่า ตอนต่อไปเป็นยูมิลนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าไททันของยูมิลเนี่ยเรียกว่าอะไรเลยต้องเรียกเป็นว่าไททันยูมิลแล้วกันนะครับเป็นเอ่อพลังไททันที่ไททันตัวเล็กมากนะฮะตัวจิ๋วมากเลยตัวเล็กที่สุดเลยนะครับแต่ว่ามีความว่องไวมากๆเลยนะครับแล้วก็คล่องแคล่วพูดได้ด้วยนะฮะอย่างเห็นพูดตอบกันอยู่ในการ์ตูนนะครับล่าสุดพลังนี้ก็ยังอยู่ที่ยูมิลนะครับไม่รู้ว่าจะสืบทอดต่อให้ใครอันนี้ก็ต้องติดตามกันชมต่อไปนะครับมาดูกันดีกว่า
僕も行くよ。巨人の餌になんて
ไม่รู้ว่ามีท่าไม้ตายอะไรด้วย
なってたまるもんか。
มาแล้ว มาแล้วครับ อืมเปียกโอ้โหมาถึงก็ได้ท่าไม้ตายเลยเหรอไหนลองสิ
エレンの演説を聞いてからかな。
เอ้ยควรอุ้ยควรแต่ก็ไม่ได้กระจายมากเนี่ย
私も何かしなきゃって思ったんだ。
วิ่งมามาดิมาดิเปียกเปียกกับเปียกเปียกกับเปียกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เป็นอะไรเอ้ยขวดขวดทีหายขวดทีหายขวดทีหายตรงนู้นเยอะ ไหนมาลองซิเออแต่ก็วิ่งเร็วจริง วิ่งเร็วอืมขวดกระจายหมดอ่ะขวดกระจายหมด มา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 เปียกพวกเปียก
戦況はどう考えても不利だ。
ไอ้พวกเปียกนะฮะมานี่ดิ
人類最後の時には
มานี่ดิ โอ้หมดพลังเออเรียบร้อย
家族と過ごしたいんだ。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลงมาแล้วหายหมดเลยปะ
やるしかねえか。
แปลงร่างแล้วหายปะ โอ้ยโดนไปตัวเดียวเองครับ
お荷物なんか死んでもごめんだ。
โดนไปตัวเดียวเหลือสองตัวโอ้ยตัวนี้ไม่ตายด้วยอืมควรควร ชอบอะชอบการข่วน ข่วนข่วน ข่วนทีเดียวคือหายเลย วิ่งเร็วด้วยนะครับ มาไอ้พวกนี้ ขอข่วนหน่อยเอ้ยหายหาย หุยเล่นได้นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไททันยูมิลเนี่ย เกียร์ได้เยอะเกียร์ได้เยอะดี เคลียร์ได้เร็วด้วยครับ ควรหน่อย เออหมดแรง ไม่มีแรงแล้ว พลังหมด เรียบร้อยร่วง ประมาณนี้ครับสำหรับไททันยูมิลนั่นเองไม่รู้ว่าชื่อจริงๆแล้วชื่อว่าอะไรนะอันนี้
だいぶ不利な感じだな。
น่าจะเรียกเป็นไททันยูมิลไปก่อนแล้วกันไททันเปียกนะครับ <laughs> ไททันเตี้ยเออไม่รู้จะเรียกอะไรเหมือนกันนะครับ
助けに行かなきゃダメか。
อันนี้ก็คือไททันยูมิลนั่นเองนะครับผม
仲間が目の前で食われるのを見て、
อุ้ย ตามมาได้ไงวะเนี่ยต่อไปเป็นซีกนะครับน่าจะเป็นตัวละครสุดท้ายในเกมนี้แล้วที่สามารถเป็นไททันได้นะครับอันนี้รู้สึกว่าซีกจะเปลี่ยนเป็นไททันสัตว์ป่าหรือว่าไททันลิงได้
僕に何とかできるか。
นะครับผม
ええ。
มาลองดูกันเลยแล้วกันนะเปลี่ยนได้สามครั้งด้วยนะได้เยอะมากเลย มาแล้วอืมถอดแว่นถอดแว่น ดูเหมือนว่าไททันลิงเนี่ยจะสามารถควบคุมไททันตัวอื่นได้นะครับเนี่ยอย่างไอ้พวกเปียกพวกเนี้ยก็น่าจะควบคุมได้นะครับ
巨人の餌になんてなってたまるもんか。
เหมือนอย่างกับตอนหนึ่งสั่งได้เลยนะครับ และแถมยังสามารถที่พูดได้อีกด้วยนะฮะไททันตัวนี้
エレンの演説を聞いてからかな。
คือทำอะไรได้หลากหลายมากเลยนะครับ
私も何かしなきゃって思ったんだ。
แล้วก็แข็งแกร่งกว่าไททันเกราะด้วยนะครับสำหรับไททันลิงนะครับ ผมว่าปัจจุบันพลังก็ยังอยู่กับซีกนะครับเพราะว่าซีกหนีจากการล่าของรีวายไปได้เนาะเออเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายกันครับว่าท่าไม้ตายเป็นอะไรโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่ากัดขาสิ
人類最後の拠点は家族と過ごしたいんだ。
死んでも足は引っ張らない。
อืมกระจายกระจา
役に立ってみせるよ。
ย ขอปาหินหน่อย ปาหินปาหินในท่าปาหินนี่แม่งโคตรโหดอุ้ยโดด โดดได้ด้วยโดดได้ด้วย ปาหินกระจาย เรียบร้อยมาเปียกโอ๊ยหมดเลย แต่แปลงร่างได้ถึงสามครั้งเลยนะ นะครับคือดีมาก มา ถอดแว่น ถอดแว่นแล้วเปลี่ยนร่าง มาแล้ว น่าจะควบคุมไททันได้นะเนี่ย
お荷物なんか死んでもごめんだ。
แต่แขนแม่งยาวจัดเลย
俺たちは
ตี
食われるために戦ってるんじゃないぞ。
ทุบ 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 ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะโดดโดดโดดแล้วเหยียบโดดแล้วเหยียบ กวาด กวาด กวาดมา
仲間が目の前で食われるのを見て、俺じゃなくてよかったって思ったんだ。
ว้า พลังกระจายพลังกระจาย เออปลาหิน แก๊งปลาหินอ้าว <laughs> พลังหมดก่อน พลังหมดก่อน ไม่เป็นไร แปลงได้ต่อเนื่อง ดีอะ แปลงเป็นไททันได้ต่อเนื่องดีจังเลยนี่นะนี่นะ จะเรียกว่าเท่ดีไหมเนี่ยผมว่าเอเลนเนี่ยแหละเป็นไททันที่เท่เท่สุดละ เพราะมันคือพระเอกครับมันเลยต้องเท่นะครับ ไอตัวนี้ไม่เท่เลย
だいぶ不利な感じだな。
แต่ว่ามันก็ดูแข็งแกร่งดีครับแต่ก็ยังแพ้ให้กับรีวายอะนะท่านผู้ชม
海を見に行くんだ。
คิดดูกัปตันรีวายเราแข็งแกร่งขนาดไหนอะ เอาอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ยมาหมกอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยหมกอะไรกันอยู่ตรงนี้ โอ้ยแห้งเลยอุ้ย ท่าตายอุบาทมาก อีกสักทีแล้วกัน ครั้งสุดท้ายแล้วครับ อ้าว mission success เลย โอ้ยมาทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะ โอ้ยตรงนี้เยอะ ขอปาหินหน่อย
強い子たちだ。
ปาหิน ไม่โดนวะ <laughs> มีทำท่าดีใจด้วยนะ โอเค ไม้ตาย
押されてる。ダメだ。
อืม
勝てっこねえ。
มาเกาะแข้งเกาะขาอะไรกันเล่าไอ้พวกเปียก โคตรโหด อ่าเอากำลังจะใช้ท่าไม้ตายเลยแห้งก่อน ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
ありがとう、ハンネスさん。
ที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททัน
これならまだ戦えそうだ。
ในเกมนี้ได้นะครับ เพราะว่าในการ์ตูนเนี่ยรู้สึกว่า
しっかり頭を使って動けよ。
จะมีคนอื่นอีกนะครับที่สามารถเปลี่ยนร่างได้แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเกมนี้
それがお前の持ち味だろうが。
เช่น เอ่อพ่อของเอเลนนะครับ พ่อของเอเลนก็เปลี่ยนร่างเป็นไททันอีกแบบได้ มีหนวดอะมีหนวดมีหนวดตัวใหญ่ๆหน่อย นะครับ ประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันได้นั่นเองนะครับ สรุปรวมๆแล้วน่าจะมีทั้งหมด ห้า ตัวป่ะ เอเลนหนึ่งนะครับไลเนอร์สองแล้วก็เบอร์โทกับเอ่ออาร์มินนี่ถือว่าเป็นไททันตัวเดียวกันนับเป็น สาม เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็แอนนี่สี่นะครับ แล้วก็ใครอีกยูมิลยูมิลห้าครับ นอกนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วตัดไปที่ซิกเลย หก ตัวนี่นะนึกว่า ห้า ตัว หก ตัวเลยนะครับ มีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไททันมันจะเป็นตัวที่ปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นไททันพ่อของเอเลนเนี่ยเป็นตัวของอดีตแล้วก็อาจจะไม่ได้เอาเข้ามาแหละนะครับผมว่าอันนี้เป็นตัวละครที่อยู่ในการ์ตูนแบบสู้รบกันปัจจุบันไม่ได้นับอดีตอะไรอย่างนั้น ไม่นับคนที่ตายไปแล้วอย่างนี้ละมั้งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเลยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเลยกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ